ใครกำลังรองานอีเวนท์ที่จะได้เจอกับพี่แป้งซีบิ้งอยู่บ้างแสดงพี่แป้งมีข่าวดีมาบอกค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ Taokaenoi ผู้ใหญ่ใจดีคนเดิมของเราเนี่ยเขากำลังจะจัดกิจกรรมพิเศษสนุกๆไปกับพี่แป้งซีบิ้งเพื่อฉลอง 20 ล้าน sub ด้วย ซึ่งบัตรเข้างานนะคะ ราคา 1,299 บาท มาดูกันดีกว่าว่าน้องๆเนี่ยจะได้อะไรบ้าง โห โหยได้ของเยอะมาก เปิดจำหน่ายในวันที่ 28 มิถุนายน 2568 เวลาเที่ยงตรงช่องทาง TikTok เพียงแค่ 370 เซตเท่านั้นนะ รีบหน่อยนะ สินค้าในเซตนะคะ จะจัดส่งตามที่อยู่ที่ระบุไว้ในช่องทางการสั่งซื้อใน TikTok เท่านั้นนะ และของพรีเมียมชิ้นนี้นะคะ หมอนลายพิเศษ Taokaenoi x zbing เนี่ย สามารถรับได้ที่จุดลงทะเบียนหน้างานกิจกรรมนะคะ ในวันที่ 19 กรกฎาคม ปี 2568 เวลา 7 โมงเช้า รีบมารับกันเลย ใครอยากเจอพี่แป้งนะคะ มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะ และเจอกันในวันที่ 19 กรกฎาคมนะคะ บ๊ายบาย น่ารักไหมล่ะ